สวัสดีครับ กระผมชื่อเด็กชายกษิดิ์เดช เพชรแก้ว กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดเจริญร่มเมือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 วันนี้กระผมจะมาอ่านทำนองเสนาะ บทร้อยกรอง ประเภทกาพย์ยานี 11 เรื่องสืบสานการไหว้ครู เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ รำลึกตรึกตรองค่า น้อมบูชา ก้มกราบไหว้ คุณครูผู้สร้างไทย ประจักษ์จิตศิษย์ทุกคน หญ้าแพรกแตกสาขา เปรียบวิชากล้าแกร่งคน ข้าวตอกบ่งบอกผล ศิษย์เรียนรู้ผู้แตกฉาน มะเขือเอื้ออ่อนน้อม ผลิดอกค้อมพร้อมเบ่งบาน ทุกดอกออกผลทาน สุขสมบูรณ์จำรูญศิลป์ ดอกเข็มเปรียบดังเข็ม บ่งบอกเล่มแหลมคมดี ปัญญาเลิศทวี หลักแหลมเยี่ยมเปี่ยมธรรมา สืบสานการไหว้ครู ไทยเชิดชู เนิ่นนานมา ชี้ทางสร้างปัญญา ครูยิ่งใหญ่ในใจชน ขอบคุณครับ